สวัสดีครับ วันนี้เรามาทดสอบเลนส์ Auto Blue Block กันนะครับ จากที่ผ่านมานะครับเลนส์ Blue Block ได้รับความนิยมอย่างมากนะครับ ทำให้ ในตลาดก็มีทั้งสินค้าที่คุณภาพดีแล้วก็คุณภาพไม่ดีนะครับ จากที่เอามาให้ดูนะครับ จะมีเลนส์อยู่ 3 ตัวคือ A B C A คือเลนส์ Blue Block นะครับ B คือเลนส์ Auto Blue Block คุณภาพต่ำนะครับ แล้วก็ตัว C เนี่ยคือจะเป็นคุณภาพในเกรดที่เราเลือกใช้นะครับ จากที่สังเกตเผินๆเนี่ยผิว coat ของ เลนส์ Blue Block เนี่ยจะเป็น แววสีน้ำเงินสะท้อนออกมานะครับ สังเกตจาก ตัวหลอดไฟที่สะท้อนนะครับ แล้วก็ เลนส์ Blue Block ที่เป็น auto เนี่ยหรือว่าเลนส์ที่เป็น photochromic จะมีคุณสมบัติที่ เปลี่ยนสีเมื่อเวลา ถูกรังสี UV นะครับ จะสังเกตว่า เมื่อถูกรังสี UV เลนส์ auto จะเปลี่ยนเป็นสีดำเข้มนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเลนส์ Blue Block ปกติเนี่ย จะไม่เปลี่ยนสีจะเป็นเลนส์ใสนะครับ แล้วก็ เมื่อ จะสังเกตว่า ในแสง UV เนี่ยก็มีแสงสีน้ำเงินผสมอยู่ ผมขอใช้ตัวอย่างเป็น เลเซอร์แล้วกันนะฮะ เลเซอร์ตัวนี้ เมื่อถูกแสง เมื่อวิ่งผ่านเลนส์นะครับ เลเซอร์จะไม่ทะลุไปที่กระดาษนะครับ จะสังเกตว่า กระดาษจะไม่ขาวนะครับ เช่นกันนะครับกับ เลนส์ ตัดแสงสีน้ำเงิน ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ เลเซอร์จะไม่ทะลุไปที่กระดาษนะครับ แต่สิ่งที่แตกต่างกันระหว่าง เลนส์ Auto BlueBlock คุณภาพต่ำ กับเลนส์คุณภาพดีนะครับ จะสังเกตง่ายๆนะครับ จะมีวิธีดูอยู่อย่างนี้ละกัน ก็คือ ตัวเลเซอร์ตัวนี้นะครับ จะมีรังสี UV ผสมอยู่ในตัวเลเซอร์ด้วย เมื่อรังสี UV สามารถผ่านเลนส์ไปกระทบกับเลนส์ปรับแสงได้เนี่ย แสดงว่า มีรังสี UV อยู่ แต่ถ้าสมมุติว่า ตัวแสงเนี่ย ถูกฉายไปแล้วไปกระทบกับเลนส์ปรับแสงแล้วไม่เปลี่ยนสี แสดงว่าเลนส์ตัวนั้นมีคุณสมบัติป้องกันรังสี UV นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับ เลนส์ตัวนี้ผม test มาแล้วว่าป้องกันรังสี UV นะครับ ผมจะยิงแสง ผ่านเข้าไป นี่นะครับ แสงที่โดนเลนส์ข้างหน้าบังอยู่จะไม่เปลี่ยนสีนะครับ แสดงว่าเลนส์ตัวนี้ป้องกันรังสี UV ได้นะครับ ทีนี้เรามา test ตัวคุณภาพต่ำกันบ้าง test อย่างไร เราเอาไป ทาบกับเลนส์ ปรับแสงอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้ววาด จะเห็นได้ว่า มีแสง ทะลุเข้ามา ที่เลนส์เปลี่ยนสี ตัวอีกตัวหนึ่งนะครับ แสดงว่าการตัดแสงสีน้ำเงิน หรือว่าการกรองแสง UV ของ เลนส์ Auto BlueBlock ตัวนี้นะครับ ยังไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ โดยเฉพาะรังสี UV เนี่ย ถ้าสามารถทะลุผ่านได้เนี่ย เป็นอันตรายกับตามากๆนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวนี้นะครับ เป็นตัวสินค้าตัวที่เราเลือกใช้นะครับ จะใช้ในมุมนี้แล้วกัน สังเกตนะฮะ ผมจะวาดไป นี่ครับ แสงไม่สามารถทะลุเข้ามาถึงตัวนี้ได้นะครับ แสดงว่า เลนส์คุณภาพ Auto BlueBlock ของเราที่เราเลือกใช้นี่นะครับ สามารถป้องกัน UV แล้วก็ ป้องกันแสงสีน้ำเงินได้ถึง 100% นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ